ต้องให้ได้ยินเยอะๆมันสุดจะทนแล้วมันสุดจะทนแล้วท่าน ฮะตรงหน้าปากซอยโชคชัยสี่สิบห้า ไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายอะไรท่านหรอก แต่ว่าขอความเมตตาอยากเจอท่านมานานแล้ว อยากเจอมานานแล้ว โอ้โหสุดจะทนนะเนี่ยสุดจะทน ดูนะท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าหนูก็เลือกท่านนะหนูก็เลือกท่านนะ ต้องพันมือล้านกับเสียงเนี่ยช่วยหน่อยเถอะจะดูเลยอย่าดูเลยดูเดี๋ยวนี้เลยนะต้องมีคำตอบวันนี้เดี๋ยวนี้นะ ไม่มีรายละเอียดอะไรนะรายละเอียดส่งเป็นปึกๆนะ เออ
ป้าสุดเดือดตกท่อกทมมาสี่ปีบุกเขย่าแขนชัชชาติร้องเยียวยาเงิน ห้าแสน บาทหากไม่ได้ขู่จะกระโดดตึกอาคารกทม ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างการประชุมสภากทม สมัยประชุมวิสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สี่ ผู้เสียหายเป็นหญิงอายุ หกสิบสี่ ปีอาชีพค้าขาย โดยเป็นผู้เสียหายจากการตกท่อระบายน้ำของกทม บริเวณหน้าปากซอยโชคชัย สี่สิบห้า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บุกเข้าไปตะโกนถามหานายณรงค์เรืองศรีรองปลัดกทมขณะประชุมวาระที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ถามหาความเป็นธรรมหลังเรียกร้องให้กทมจ่ายเงินชดเชยเยียวยา ห้าแสน บาท เป็นเวลานานกว่า สี่ ปี แต่ไม่ได้รับคำตอบทำให้บรรยากาศในห้องประชุมหยุดชะงักด้านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้วิ่งเข้ามาพาผู้เสียหายออกมาสอบถามรายละเอียด โดยนายณรงค์พามานั่งพูดคุยสอบถามจุดประสงค์ที่เดินทางมาวันนี้ ขณะเดียวกันนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเตรียมตัวเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ และกำลังเดินออกจากห้องประชุมได้เดินย้อนกลับมาสอบถาม ระหว่างนั้นป้าก็ได้จับแขนพร้อมเขย่าแขนนายชัชชาติ โดยนายชัชชาติรับปากว่าจะช่วยดูและติดตามเรื่องนี้ทำให้ผู้เสียหายสงบลงด้านผู้เสียหายหรือคุณป้าสุธาสิโนบลได้กล่าวว่าตนตกท่อตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้เข้าแจ้งความที่สน.โชคชัยแต่ไม่ได้รับการเยียวยาตามที่ร้องขอมาตลอด สี่ ปี โดยตนร้องทุกหน่วยงานกทมทั้งสำนักการระบายน้ำสนน.สำนักงานเขตมาอย่างต่อเนื่องเพื่อขอค่าเยียวยาเป็นเงิน ห้าแสน บาทซึ่งคำนวณจากรายได้ที่เสียไปเนื่องจากไม่ได้ออกมาขายของที่ตลาดขณะสิทธิการรักษาพยาบาลสปสช.บัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ซึ่งไกลจากที่พักทำให้ไม่สะดวกในการเดินทาง รวมถึงการเดินทางมาร้องเรียนติดตามความคืบหน้าก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ที่ผ่านมากทมมอบเพียงกระเช้าและให้เงินใส่ซองเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น แต่ตนมองว่าไม่เหมาะสมเมื่อเทียบการได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว หลังจากนี้หากไม่ได้เงิน ห้าแสน จะกระโดดตึกอาคารกทม เรียกได้ว่าประเด็นดังกล่าวเป็นที่พูดถึงมากในขณะนี้นะคะสำหรับเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปทางจาม ดอท คอม จะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ